ฉันจีเล่าเด้อแกเอ้ยที่ฉันถ่ายคลิปนะฉันไม่ได้ต้องการกระตังคือเขาดอกแกเอ้ยที่ฉันถ่ายน่ะฉันถ่ายเพื่อความบันเทิงแกเอ้ยฉันถ่ายเพื่อความบันเทิงโอ้ยไม่ได้อยากได้เหรียญอยากได้หาได้เหวอะไรแต่เขาดอกแกเอ้ยแต่ว่าแต่ก่อนนะแกเอ้ยแกอย่าถ่ายฉันเด้อแกเอ้ยแต่ก่อนนะถ้าฉันเห็นกล้องนะแกเอ้ยอ้ายอย่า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 แกอย่าถ่ายฉันแกอย่าถ่ายฉันนะเด็กแกเอ้ยเดี๋ยวนี้นะแกเอ้ยพอรู้ว่าเขาได้กระตังเหลียวนะแกเอ้ยเช้ามาก็เอาละเด็กแกเอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีครับอ่าวันนี้จะกินกาแฟวันนี้จะพาชมดอกไม้แกเอ้ยอ่ะเดี๋ยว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 ถ่ายคลิปถ่ายคลิปพอรู้ว่าเขาได้เหรียญนะฉันไม่อยากได้เลยฉันไม่อยากได้เลยฉันอายกล้องแต่ก่อนนะฉันอายกล้องเดี๋ยวนี้อืมวันนี้จะเอาคลิปอะไรดีเว้ยนึกไม่ออกอืมเอออันนี้ก็ได้โอ้ยดูหลังบ้านก่อนดูหลังบ้านก่อนโอ้ยผ่านกฎหรือยังผ่านเกณฑ์หรือยังจะได้เหรียญหรือยังดูเช็คเหรียญก่อนฉันไม่อยากได้เลยฉันไม่อยากได้เลยแกเอ้ยฉันไม่อยากได้กระตังเลยแกเอ้ยถ่ายคลิปเพื่อความบันเทิงเด้อเออ